โอเคนะครับ ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนิกไรเดอร์นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับมาชมนะครับ นี่เลยนะครับ เพื่อนๆ Monkey นะครับ คันนี้เป็น Monkey 125 นะครับ เป็นรถของทาง Honda นะครับที่ขับเฮาส์นะครับ คันนี้มีรายละเอียดของแต่งอะไรบ้างนะครับ ผมก็จะขอไล่ให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ โอเค มาดูกันเลยนะครับ มาดูครับ สิ่งแรกนะครับที่รถคันนี้ได้ทำคือหนึ่งครับสีล้อนะครับ สีล้อซึ่งเป็นสีล้อเขาเรียกว่าสีแดงเลือดนกนะครับ สีแดงแก้วนั่นแหละเพื่อนๆนะครับ พร้อมกับโช้คหน้าแบบหัวกลับ upside down นะครับ เป็นของน่าจะเป็นของโชว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจฮะ แล้วก็ใส่ ชุดแต่งรอบคันนะครับของ H2C นะครับ ขับเฮาส์นะครับ นี่ครับแต่งรอบๆคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เปท้ายนะฮะใส่เปท้าย นี่ครับที่โดดเด่นสวยงามเพื่อนๆเห็นนี่ครับ ท่อไอเสียนะครับเนี่ย ท่อไอเสียนะครับ เป็นท่อไอเสียสีแบบว่า นี่ครับไทเทเนียมนะครับสำหรับสายไทเทเนียมนะ นี่ครับให้ความโดดเด่นสวยงามนะครับ แล้วก็จะเป็น ชุดโช้คหลังของ YSS นะครับ สามารถปรับสูงต่ำได้นะฮะ รถรุ่นนี้นะครับเป็นที่นิยมชมชอบของวัยรุ่น มากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันมีความพรีเมียมของทาง Honda ครับ แล้วก็รูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์ของ Monkey นะฮะ นะครับนะ โอเคครับส่วนยางก็จะเป็นยาง TT 39 GP นะครับเป็นของ Dunlop นะครับนะเพื่อนๆ ให้ความโดดเด่นสวยงามโดนใจวัยรุ่นมากเลยนะ ไล่ตัดคุมโทนเน้นโครเมียมด้วยนะเพื่อนๆนะ สีโครเมียมนะครับ แล้วก็ wrap สติกเกอร์ไฟเป็นสีเหลืองนะครับ ให้ความโดดเด่นสวยงามนะครับ แล้วก็จะเป็นชุดน่าจะเป็นชุดพักเท้านะครับ สามารถปรับได้ไหมไม่แน่ใจนะ นี่นะครับ Monkey Z125 นะฮะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นสวยงามรถค่อนข้างที่จะสดใหม่มากนะครับ นี่ฮะมาดูหน้าปัดเรือนไมล์นะมีอะไรบ้าง โอ้โห โคตรสวยนะเพื่อนๆ ผมจะสตาร์ทให้ฟังว่าท่อชุดนี้มันดังไหมนะครับ เป็นท่อสูตรหรือเปล่านะ อ๋อ นี่นะครับ ท่อชุดนี้ดังขนาดไหนไปดูกัน โอ้โห ก็ถือว่าใช้ได้นะเพื่อนๆ สำหรับ Monkey นะครับ ตัวนี้ แต่งโทนนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบสไตล์การแต่งแบบนี้ สามารถ inbox เข้ามาถามได้ที่ร้าน MT Speed Shop นะครับ เรารับจัดส่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ โอเค